สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ วันนี้มาดู จะพามาดู Mio นะครับ Mio คันนี้ลูกค้าเขา บอกว่าสตาร์ทไม่ติดนะครับ ตอนนี้เราได้ทำการติดตั้งอุปกรณ์ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ แรงอัดไม่ถึงเจ็ดสิบห้านะครับ นี่เราชาร์จแบตเตอรี่เข้าไป
ถ้าเช้าติด
แต่แก แกสั่งให้เราทำทำเครื่องเลย
ยกเครื่องลง
อืมเดี๋ยวยกเครื่องลง ปลด เข้าเรา คือ เจ้าของรถนะครับเขาสั่งให้เรา ทำเครื่อง เขาบอกผ่าเครื่องเลย เพราะว่าเขาใช้งานประจำทุกวัน นะครับ ตัว เปิดบอร์ดดิปัก ตอนแรกเมื่อเช้านะครับเขารถสตาร์ทไม่ติดเขาก็เลยไปซื้อแบตเตอรี่เปลี่ยนเองนะครับ พอเราเขาใส่แบตมาแล้วเขาสตาร์ทจนแบตหมด เราก็เลยเอาแบตมาชาร์จนะครับ แบตมาชาร์จ แล้วเราก็เช็คดูแรงอัดแต่แรงอัดไม่ถึงเจ็ดสิบห้านะครับ ผมก็เลยบอกว่าเครื่องมันอาจจะเป็นที่วาล์ว อธิบายให้ลูกค้าฟังก่อนนะครับก่อนที่เขาจะสั่งทำเนี่ย ก็คือ ผมบอกว่าพวก Mio เนี่ยส่วนใหญ่วาล์ว ไอ ซี ไอ ดี อ่ะมันจะจมครับ อาจจะเป็นที่วาล์วแต่เขาบอกว่า ให้ทำเครื่องเลย ให้รื้อทำเครื่องเลย แล้วเกรดรับประกันเขาบอกงี้นะครับ เอาเกรดรับประกันแล้วก็ต้อง เบิกของแท้อย่างเดียวเลย ถ้าใส่ของเทียมเข้าไปนี่ปัญหามาแน่นอนนะครับ คันนี้ Mio คงต้องรื้อทำความสะอาดเครื่อง ชุดหนึ่งชุดใหญ่ครับเพราะว่าดูสภาพเห็นไหม รถมันสตาร์ทไม่ติดนะครับ แต่ก็บอกเขาแล้วว่าถ้าถ้าทำวาล์วก็ประมาณหกเจ็ดร้อย แต่เขาไม่ทำ เขาจะทำเครื่องเลย ให้เราทำเครื่องเลยเราก็จัดจัดได้เลยครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีครับ
นี่ทำไมมันเป็น
มันก็แหวนทองแดงไม่ใช่เลย
ทองแดงสอง
ดูสภาพครับสภาพเครื่อง ตรงนี้เดี๋ยวเราจะอุด อุดตัวบำบัดไอเสียนะครับ มี เอฟ ซี บางคนเขาไม่ให้เรียก อี จี อาร์ ครับ ผมก็จะเรียกตามภาษาไทยแล้วกัน ตัวนี้เขาเรียกตัวบำบัดไอเสียนะครับรูบำบัดไอเสีย ตัวนี้ เราจะอุดนะครับ เพื่อป้องกัน การรั่วของชุดอุปกรณ์ตัวบำบัดนะครับ ตัวนี้นะครับ ชุดบำบัดอุปกรณ์ตัวนี้ มันใช้มาได้ประมาณยี่สิบปีแล้วครับ เห็นไหมครับ เห็นรอยแตกรอยร้าวของท่อยางไหมครับ นี่นะครับ ไอเสียมันจะพุ่งเข้ามาตัวนี้นะครับ ไอเสียพุ่งเข้ามาแล้วตัวนี้ ไดอะแฟรมตัวนี้จะเป็นตัวดูดนะครับ ตัวนี้ดูดดูดให้ไดอะแฟรมตัวบนเนี้ย ตัวบนนี้มันทำงานนะครับ พอทำงานปั๊บ ไอเสียที่พุ่งมามันก็จะย้อนออกมาตรง ตรงนี้นะครับ มันจะเปิดวาล์วข้างล่าง ผมก็ไม่รู้ว่าข้างในมันมีวาล์วอะไรนะ คือตัวนี้วาล์วตัวนี้ไอเสียจะมาตรงนี้มาจ่อรอนะครับ
กว่า
แล้วก็ มันจะพุ่งออกมาที่ไอตัวนี้ แล้วเข้าหม้อกรอง เข้าตัวหม้อกรองอากาศนะครับ ตัวนี้
อ้าวปั๊บ มึงมาแล้วเลิกว่ามึงหนีเที่ยว
<laughs>
อืม
ดูสภาพเอาครับทำไมมันเยิ้มขนาดนั้นเนี่ย
อืม ไอ้เนี่ย โอเคไฟก็บอกให้ดีไม่ได้เช็คน้ำมันเครื่องให้อยู่
มันเป็นไงรถใครใช้คันนี้ครับ
เดี๋ยวไพ่ แต่เอกอะ ได้เดี๋ยวเดี๋ยวมาให้เช็คน้ำมันเครื่อง ไม่รู้ว่ามีน้ำมันเครื่องมีน้ำมันเติมท้ายไหมเดี๋ยวขี่ของเข้าไปเข้ามา
ดูแลน้ำมันเครื่องดีๆครับ คันนี้ก็คือลูกสูบติดเนี่ย เห็นไหม
เออใช่
เนี่ยที่ลูกสูบมันติดเพราะว่า
ไม่มีน้ำมันเครื่อง
น้ำมันเครื่องไม่มี น้ำมันเครื่องมันเคยขาด เคยแห้ง
อืม
มันถึงลูกสูบติด
มันก็ซ่อมพอผ่านไหมเราขี่นั่นนะมั้ง
ซ่อมซ่อมเกจเออรถมือสองครับ รถมือสองส่วนใหญ่เขาก็ ทำแค่เกจกลางเข้าไป
เออแล้วก็เอามาขายไง
ก็มาขายครับ
อืม ไปนะ
ครับครับกระเดื่องเป็นไรไหมปะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงครับ
ของใหม่ทั้งนั้นเลย
ของใหม่หมดเลย
ของใหม่
กระเดื่องเป็นรอยไหม
มีรอยไหม
เนี่ยเห็นไหมกระเดื่องมัน
ยังไม่เป็นไรใช่ไหม
ยังพอใช้ได้
ยังเรียบร้อยเออ
แคมป์ก็ยังใหม่
ใหม่เออ เพราะมันไม่มีรอยคราบ ถ้าจะเป็นก็เป็นลูกสูบ
ครับลูกสูบมัน
กับโปรเกน
ลูกสูบเกนแล้วก็พวกซีลวาล์วพวกวาล์วครับ
เออ
วาล์วอยู่ไหนไม่รู้ วาล์วอยู่ไหน พวกซีลก้านวาล์วพวกอะไรนี่แหละ
มันซ่อมนานไหม
สองสามวัน เพราะว่าเราต้องเอาเสื้อสูบไปลงกลึงไง เราทำเองไม่ได้มันไปเร่งเขาก็ไม่ได้
ลงกลึงตรงไหนเนี่ย
ก็มีหลังวัด
เนี่ยข้างบ้านพี่อะตรงปากน้ำเนี่ยไอ้ลงกลึงพาสกรนะ
เขาถ้าเขาไม่ได้ทำโดยโดยเฉพาะเราจะไว้ใจไหม
แล้วก็ตรงนั้น เออ เขาทำ
เพราะว่าเขาทำ สิบปีกว่าจะเจอ Mio คันนึงแต่นี่เขาทำทุกวันอะ
เออเออใช่
แล้วราคาก็ไม่ได้แตกต่างกัน
มีส่วน อืม มีส่วน
เราทำที่เราทำเขาทำประจำดีกว่า
เนาะไว้ใจได้กว่า
ครับ ครับมันถ้าคนเขาทำประจำแล้วมันจะชัวร์กว่า แต่ถ้ามันไม่ไว้ใจก็เอาไปทำเองก็ได้
ว่า ฉันไม่ไว้ใจแกฉันจะไปทำร้ายแกทำไมเนี่ย
มันไม่ใช่ไม่ไม่ใช่นั้นละ เพื่อความสบายใจก็คือถ้าเกิดว่าเรามีที่ที่ว่าทำทำได้ถูกทำอะไรอะไรเงี้ย
เนาะอย่างเนี้ย
แต่ว่าอายุการใช้งานผมก็ได้แค่ประกอบตามขั้นตอนของผม เอาตามที่ว่านี่แหละครับ
หมดแล้วใช่ไหม
ครับมีแค่วาล์วสองตัวอาจจะได้เปลี่ยนอาจจะ หลอดวาล์วแน่นอยู่นะครับ หลอดวาล์วแน่นนะครับ ก็มีหลอดวาล์วหลอดอะไรเนี่ย แล้วก็ทำความสะอาดเครื่องยนต์เปลี่ยนซีลเปลี่ยนประเก็น
เออ เออโอเค
ทำให้สภาพมันพร้อมใช้อีกสักสิบปี
ใช่ถูกต้องเยอะไปแล้วไปขายของ
<laughs> ครับ แต่เสียดายลูกสูบมันคว้านมาหลายไซส์แล้ว
มันทำหลอกตายย้ายมาเดี๋ยวพอหาเงินมาก็ต้องมาเปลี่ยนยางอีกคนดู <laughs> รู้ตัวเลย
นี่นะครับ ดูสภาพตัวนี้นะครับ คราบ น้ำมันมัน เยอะเพราะว่า สาเหตุน่าจะเป็นที่การ ไม่ได้ใส่ประเก็น แล้วก็ซีลของอย่างดีใส่เข้าไปนะครับ ไอ้ตัวนี้ก็คือบูทตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็คือนี่ ตอนแรกมันจะอยู่อย่างนี้นะ ตัวนี้ก็คือตัวบำบัดไอเสียนะครับ ตัวนี้ใบไอเสียก็คือ นี่มันจะมีรูอยู่ข้างในนะครับนี่เห็นไหมครับ รูอยู่ข้างในนี้มันจะดันออกมาตรงนี้นะครับ และ นะครับตัวนี้ ร้อยกว่าแล้ว ตัวนี้นะครับ เอ๊ะแต่ไม่ฟันธงดีกว่า <laughs> ก็คือแรงดันเนี่ยผมไม่ไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะแต่ว่ามัน มันไม่มีที่จะสามารถเอาไอดีเข้าทางนี้ได้นะครับ ไอดีที่เขาบอกว่าจะเอาไปไล่ไอเสียเนี่ย มันไม่ใช่นะครับ แรงดันไอเสียขนาดนี้นะครับจะไม่สามารถนำไอดี ที่ว่าไม่มีไม่มีเทอร์โบไม่มีอะไรเงี้ย ไม่มีมอเตอร์ปั่นปั๊มแรงดันลมนะครับ ที่จะสามารถไปดัน แรงแรงไอเสียนะครับที่มันดันออกมาตรงนี้ก็คือทางนี้ก็เป็นคล้ายๆเป็นทางวันเวย์ครับ ออกได้ทางเดียวนะครับ ตัวนี้ออกได้ทางเดียว ออกมาตรงนี้ปั๊บ มันก็จะมาเข้าเส้นนี้นะครับ เข้าเส้นนี้ ออกมาทางนี้ ไอเสียมาทางนี้นะครับนี่ ทางนี้มาถึงปลายตัวนี้นะครับ นี่ ปลายตัวนี้แล้วมาเข้าท่อตัวนี้ครับ ท่อตัวนี้นะ มาเข้าท่อตัวนี้เสร็จปั๊บ ตัว สายเวกัมนะครับ ท่อเวกัม ท่อเวกัมก็ตัวนี้ จะต่อเข้าท่อเวกัมนะครับเป็นสายดูดอากาศเฉยๆนี่ครับ ปรับแรงดันตามแรงดูดของสายดูดอากาศท่อดูดอากาศนะครับตัวนี้ มันจะดูดเข้าทางนี้ เพื่อจะยก ไดอะแฟรมขึ้นนะครับ เพื่อจะมีวาล์วตรงนี้ครับ ให้ไอเสียตัวนี้มันผ่านมาทางนี้ เราไล่มาทางนี้ครับออกมาทางนี้ ออกมาทางนี้เข้าทางอะไรครับเนี่ย ตัวนี้ เห็นไหมเข้าทางนี้นะครับ แล้วก็ออกมาทางนี้ นี่ขึ้นมาตรงนี้นะครับแล้วก็ออกไปทางนี้ นี่คือทางออกของไอเสียที่มาจากตัวบำบัดไอเสียนะ นี่ครับผมเข้าใจอย่างนี้นะครับ จะไม่มีทางที่ว่า ไอดีจะเข้าทางนี้นะ เพราะว่าตัวนี้ไม่มีปั๊มดูดนะครับ ไม่มีตัวมอเตอร์ที่จะมาดูดไม่มีเทอร์โบครับที่มันจะมาดูดตัวนี้แล้วดันออกมาทางไอเสียตัวนี้นะครับ นะครับ อันนี้ผมขอแย้ง ตอนแรกไม่คิดว่าจะแย้งเขาหรอก แต่ว่าเขาบอกว่าเขาเอาไอดีมาไล่มาไล่ไอเสียตัวนี้ ผมถามหน่อยว่าจะเอาไอดีมาไล่ไอเสียตัวนี้ได้อย่างไร เพราะในเมื่อตัวนี้มอเตอร์ตัวนี้ไม่มี เทอร์โบไม่มี แล้วระหว่างแรงดันไอเสียกับสายดูด vacuum เนี่ย เนี่ยท่อดูด vacuum ตัวนี้ มันเป็นแค่ตัวเปิดวาล์วเฉยๆนะครับ ตัวเปิดวาล์ว พอวาล์วตัวนี้เปิดปั๊บใช่ไหมไอเสียตัวเนี้ย แรงดันไอเสียเนี่ยมันมีมีมากพอสมควร มันก็จะมาดันตัวนี้ครับดันตัวนี้เข้ามาทางนี้ ออกมาทางนี้มาเข้าตัวนี้ครับ นี่ สายของเขาก็คือเข้าตัวหม้อกรองตัวนี้ ตัวหม้อกรองตัวนี้คืออะไร มาดูตรงนี้นิดนึง นี่ครับ มันมาเข้าตรงนี้ นี่เห็นไหม นี่นะครับ สายหม้อกรองนะครับ มาเข้าทางนี้ แล้วก็มาออกตัวนี้นะครับ ออกตัวนี้ แล้วจะมีรูระบายอย่างนี้เข้ามา เพื่อจะมาผสมกับ ไอ ดี ตัวนี้ก็เป็น vacuum นี่ครับ คือท่อดูดเข้าไปที่คาร์บูเรเตอร์ จะไม่มีอะไรที่มันจะจะย้อนเข้าไปทาง ตัวบำบัดตัวนี้ได้เลยนะครับ เนี่ย ตอนเขาแย้งมาผมก็นั่งคิดดูพักหนึ่งก็มามาดูรายละเอียดของมันก็คือ มันไม่สามารถที่จะชนะแรงดันของไอเสียได้นะครับ ตัวนี้ ก็คือไอเสียตัวนี้จะย้อนเข้ากลับเข้ามาบำบัดใหม่นะครับ ย้อนกลับเข้ามาบำบัดใหม่ ที่ตัวนี่เข้ามา แต่อาจจะออกมาไม่มากหรอก แต่ว่าตัวบำบัดตัวนี้ก็คือตัวนี้นะครับ มาบำบัดไอเสียมันจะดูดเข้าไป อันนี้ไส้กรองนะครับไส้กรองปิดไว้ด้านนอกนี้ อันนี้คือทางเข้าไอดีที่ไม่บริสุทธิ์นะครับ ที่ยังไม่สะอาดครับ แต่ว่าตัวนี้ปิดอยู่นะครับ ตัวนี้ตัวนี้มันปิดอยู่อย่างนี้ แต่ท่อไอเสียที่มาเมื่อกี้มันมันออกตรงนี้นะครับ ออกตรงหม้อพักตรงนี้ เราจะมีรูระบายเล็กๆอยู่ตรงนี้ครับ เพื่อจะให้ดูด เพื่อจะให้ไอเสียอ้อมออกมาอย่างนี้ เข้ามามาเป่าดูดเข้าไปที่คาร์บูเรเตอร์นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้คือดูด vacuum อย่างเดียวเลยครับ ตัวนี้คือท่อดูดนะครับ ดูดไอดีเข้าไปที่คาร์บูเรเตอร์นะครับ ตัวนี้คือท่อปิดนะครับ เนี่ยเห็นไหมจะไม่มีที่ว่าไอดีเข้ามาตัวนี้ แล้วมันย้อนออกไปเข้าตัว vacuum แล้วย้อนออกไปไล่ไอดีที่ไอเสียนะครับ เอาไอดีตัวนี้ไปไล่ที่ไอเสียไม่มีนะครับ นี่ก็คือไอเสียมาปั๊บดูดออกมาตรงนี้แล้วก็เข้าตรงนี้ จากความเข้าใจของผมนะ ถ้าใครมีก็อธิบายให้ฟังหน่อยครับ ระบบมันเป็นยังไง นี่ครับดูมานี้แล้วก็จะดูดเข้าไป ทางนี้ก็ดูดเข้า ทางนี้ไอเสียออกมาแล้วไม่มีทางออกจะไปทางไหนครับ มันก็ต้องดูดเข้าไปในคาร์บูเรเตอร์ใช่ไหมครับ ดูดเข้าออกมาทางนี้ แล้วก็ผ่านคาร์บูเรเตอร์ตรงนี้ ลงไปที่วาล์วไอดีนะครับ ตัวนี้ก็คือนี้ แล้วก็มีคนคอมเมนต์มาถามว่ามันใช้ตัวนี้นะครับ ดึงออกมาได้เลย ไม่ต้องมีไม่ไม่มีเกลียวไม่มีอะไรนะ ดึงออกมาได้เลยนะครับ ตัวนี้ นี่ใช้ดอกตาบเบอร์อะไรนี่ครับ ดอกตาบตัวนี้นะครับ ใช้เป็นของตัวเบอร์สิบนะครับ อันนี้มันหักไปทีนึงเพราะว่าไปตาบโครงรถนะ มันก็เลยหัก แต่ถ้าเป็นอลูมิเนียมนี้ทำได้เลยครับ นี่ นี่คือดอกตาบเบอร์สิบนะครับ เกลียวเบอร์สิบธรรมดานี่ครับ ตัวนี้ อันนี้ อันนี้เขาจะเรียกเกลียวเกลียวมิลนะ เกลียวมิลเบอร์สิบธรรมดานะครับ แต่ว่าเราจะหาตัวที่มันสวยๆหน่อยมาใส่นะครับ แต่ตัวนี้เอามาให้ให้ดูว่าตัวนี้คือดอกตาเบอร์สิบนะครับ เห็นไหมเบอร์สิบธรรมดาตัวนี้นะครับ แล้วก็มาตาตัวนี้ได้เลยนะครับ หมุนเข้าไปได้เลยครับ แล้วมันจะทะลุไหนนี่มาดูครับ เห็นไหมมันจะมีรูไอเสียอยู่ข้างในนี้ มันก็จะทะลุตรงรูนี้ แต่มันจะไม่ย้อนเข้าไปในตัว อะไรอะ ตัวห้องเผาไหม้นะครับ เพราะว่าแรง ดูดอัดระเบิดคายเนี่ยมันจะดันออกเดียว มันก็มีส่วนน้อยที่ที่แวบเข้าไปแต่ว่าไอดีจะมาไล่ไอเสียนี่ออกออกมาทางท่อไอเสียนะครับ ออกมาทางท่อไอเสียอย่างเดียวเลย แล้วทีนี้เขาถามว่าตอนที่ไม่ได้ยกเครื่องลงเนี่ยตาร์ทได้ไหม มันจะไม่มีผลต่อเครื่องยนต์ไหม ไม่มีครับเพราะว่านี่เวลาเราตาร์ทเข้าไปใช่ไหมครับไอเสียร่วงมันก็ร่วงลงท่อไอเสีย เป่าออกนะครับ เป่าไอเสียไอเป่าเศษเหล็กตรงนี้ออกไปที่ปลายท่อไอเสียนะครับ จะไม่มีที่ว่ามันจะดูดขึ้นไปข้างบนเนี่ยมันไม่ใช่ท่อไอดีครับ มันคือท่อไอเสียนะครับ ครับนี่ดอกตาร์ฟตัวนี้ใส่เข้าไปก็คือตาร์ฟได้เลยเบอร์สิบแล้วหาน็อตใส่ก็จบแล้วครับ แล้วก็ไล่สายท่อเวกัมใหม่นะครับ ท่อเวกัมใหม่ก็คือตัวนี้คือท่อเวกัม มันจะมีสายหนึ่งนะครับมันจะมีพ่วงกลาง มาดูดตัวนี้ แต่ว่ามันจะมีช่วงข้อต่อท่อกลางตรงนี้ครับ เออเราจะเอาออกทั้งหมดแล้วเราจะเดินสายใหม่ไปที่ก๊อกน้ำมันเลย เพื่อต่อตรงครับไม่ให้มีจุดรั่วจุดซึมนะครับ นี่คือ เป้าหมายที่เราจะทำก็คือตัวนี้ก็คือตัดปัญหาการรั่วซึมของท่อเวกัมนะครับ ถ้าท่อเวกัมมันรั่วเนี่ย แรงดูดเวกัมเนี่ยจะไปดูดที่ก๊อกน้ำมันไม่ค่อยดีนะครับทำให้น้ำมันลงมั่งไม่ลงมั่ง ถามว่าทำไมต้องเอาออกอ่าเอาง่ายๆก่อน ถามว่าทำไมต้องเอาออกตัวนี้นะครับ ตัวนี้อายุการใช้งานของมันมาเนี่ยข้างในมันเป็นผ้าไดอะแฟรมนะครับ มันอาจจะชำรุดเสียหายนะครับ เนี่ยตัวนี้อาจจะชำรุดเสียหายหรือว่า มันใช้มานานดูดูตรงท่อยางนี่ก็รู้แล้วครับเห็นไหมมีรอยแตกรอยร้าวนะครับเนี่ยเนี่ยซูมได้ไหม นี่นะครับมันจะมีรอยแตกอยู่ แล้วท่อ ไดอะแฟรมข้างในเนี่ย มันเสียหาย เขาจะถามว่าทำไมไม่ไม่ซ่อม มันไม่มีอะไรครับตัวนี้มันมายกลูกอย่างนี้เลย แล้วไปสอบสอบถามราคามาแล้วนะครับตัวนี้สอบ นะครับ แล้วรถ Mio ตัวนี้มันยี่สิบสามสิบปี แต่ถ้าคนมีตังก็เปลี่ยนได้เลยครับตัวนี้ เราแนะนำให้เปลี่ยนเป็นรถเดิมๆ standard โรงงานนะครับ แต่ถ้าใครไม่มีตังค์ใช่ไหม ส่วนใหญ่ลูกค้าที่ใช้รุ่นนี้อยู่เนี่ยเขาไม่ยังไม่ไปเปลี่ยนรุ่นหัวฉีดนะ เขายังใช้อยู่ก็คือทำยังไงก็ได้ให้มันขี่ได้ก่อน ก็คือเราต้องเอาตัวนี้ออกนะครับ เพราะว่าอุปกรณ์ข้างในมันอาจจะชำรุดเสียหาย ไอเสียจะไม่ไม่มีระบบปิดระบบดูดนะครับบางทีมันดูดเข้าไปที่สายท่อ เกิดมันรั่วใช่ไหมครับมันก็จะเข้าไปที่ตัวเวกัมตัวนี้ดูดไอเสียเข้าไป นะครับ เราก็จำเป็นต้องเอาออกจะออกไงให้มันจบก็คือเราต้องตาบเกลียวฝังเราตัวนี้ปิดรูไม่ให้ไอเสียออกมาทางนี้นะครับ แล้วก็ไอเสียที่มาตรงเนี้ย มันไม่มีออกมามันก็คือออกไปทางท่อปากท่อเลยนะครับแล้วก็ตัวนี้ท่อเวกัมตัวนี้ มันอาจจะรั่วนะครับที่เราถอดออกแล้วเราต้องปิดอุดเอา อะไรไปอุดมันเนี่ย อุดไอ้ สายน้ำมันนะครับสายที่ว่าท่อเวกัมเนี่ย มันจะมีสามทางอยู่ตรงนี้ แต่เราไม่เอาครับเราออกหมดทั้งทั้งชุดเลยแล้วก็ต่อตรงยาวไปที่ก๊อกน้ำมันนะครับ ให้สาย สายสายท่อยางเนี่ยไปดูดที่ก๊อกน้ำมันเต็มๆเลย นะครับ อันนี้ก็ มาอธิบายให้ฟังประมาณนี้นะครับ หลังจากที่เราได้ทำการทำความสะอาดนะครับ ใครมี น้ำยา ทำความสะอาดเครื่องดีๆนะครับ แนะนำไม่ให้ใช้หน่อยนะครับ ตอนนี้เราก็ทำความสะอาดนะครับจากที่มันเป็นคราบสกปรกนะครับตอนนี้เราก็ได้ทำความสะอาดไป ได้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราเดี๋ยวจะลองเติมน้ำมันเครื่องแล้วก็ เช็คดูว่าปั๊มน้ำมันใช้ได้หรือเปล่านะครับแล้วก็ นี่ครับ แต่เสียดายตัวนี้เสื้อสูบนี่มันมาไซส์สองร้อยแล้วนะครับ คันนี้ มาไซส์สองร้อยแล้วเวลานั้นมันก็อาจจะได้ ไม่ค่อยทนเท่าไหร่เพราะว่ามันไม่ใช่ของแท้นะครับตัวนี้ อันนี้ก็เปลี่ยนชุดยางนี่ทำความสะอาดหมดแล้วนะครับ แต่มันก็ได้ประมาณนี้แหละครับ อันนี้ใช้ เบนซินล้างนะครับ จากสภาพก่อนหน้าที่สกปรกนะครับ เดี๋ยวมาดูทีครับตอนเสร็จครับ หลังจากที่เราได้ทำความสะอาดแล้วนะครับตอนนี้ ตอนนี้กำลังประกอบอยู่นะครับ ดูมันก็ยังไม่เอี่ยมเท่าไหร่ ถ้า เอฟ ซี คนไหน มี ข้อมูลดีๆดีๆในการล้างเครื่องให้มันเอี่ยมเลยเนี่ย ช่วยแนะนำมาหน่อยนะครับนี่เห็นไหมครับมันจะเป็นคราบดำๆเลย อันนี้หมดเบนซินล้างทั้งเครื่องนี่ไปก็เป็นร้อยแล้วครับ ถ้ามีน้ำยาที่ว่าฉีดพ่นเฉยๆแล้วก็ ไม่ต้องไปขัดล้างมันนะครับ ลองแนะนำมาหน่อยครับ เดี๋ยวจะจับให้ไปดูข้างนู้นเอาเป๊ะๆเลยเลย นี่ mark อันนี้ครับตั้ง mark ไว้อยู่นะครับนี่ mark ตัว H H ก็น่าจะแปลคำว่า high มั้ง ขึ้นสูงสุดนะครับ นี่นะครับ เข้ายัง เรียบร้อยนะครับใน mark ตรงนี้เราต้องต้องให้มันตรงเลยนะครับอย่าให้มัน สูงหรือต่ำกว่ารอย mark นะครับ ตอนนี้ก็ตัวนี้ตามไปแล้วนะครับตัวนี้ก็รอแค่หาน็อตมาใส่ เอาเป็นน่าจะเป็นตัวทีน็อตเบอร์แปดนะครับหัวเบอร์แปดมาขันตัวสั้นหน่อย พอให้มันอยู่นะครับ ตัวนี้เปลี่ยนบูทนะครับ ลูกเปลี่ยนลูกยาง ตัวนี้เป็นลูกยาง ขั้นเครื่องนะครับ แล้วก็มี จะมีคราบที่ล้างยังไม่เอี่ยมมากนะครับแต่ว่ามันก็ได้ ความสะอาดอยู่ในระดับหนึ่งนะครับตัวนี้ ชุดปินคอยชุดอะไรเราล้างทำความสะอาดหมดนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราปล่อยให้มีคราบน้ำมันไปเยิ้มอยู่เนี่ย โอกาสที่มันร้อนมากๆมันจะเสื่อมสภาพเร็วครับ ควรทำความสะอาดให้หมดนะครับตรงนี้ เดี๋ยวมาดูตอนจบ เอาหลังจากที่เราประกอบ ทุกชิ้นส่วนเข้าไปให้มันเรียบร้อยแล้วนะครับ มันเป็นเช้าของอีกวันนึงละ นี่ก็ไม่เช้าแล้วครับเที่ยงแล้วครับตอนนี้นะครับ เราลองมาสตาร์ทดูครับมันเป็นไง นี่นะครับ ตอนนี้ลูกสูบมัน ไซส์สองร้อยนะครับ
เครื่องเร่งหน่อย ให้เครื่องร้อนแล้วมันเครื่อง
ตอนนี้ลูกสูบไซส์สองร้อย เวลาเรา สตาร์ทเครื่องเราต้อง warm เครื่องสักพักหนึ่ง เพราะว่าน้ำมันอาจจะไม่พอครับเพราะว่าเราไม่ได้เปลี่ยนนมหนูนะครับ นี่นะครับควันขาวไม่มีนะครับ ควันขาวไม่มี เบิ้ลก็ ติดมือดีครับ พวกนี้จะเป็น เศษอะไรเก่านะครับที่เราเก็บต้องเก็บไว้โชว์ลูกค้าทุกครั้ง นะครับ เดี๋ยวด้านหลังเราไม่ได้ทำความสะอาดนะครับ แต่ถ้ามีน้ำยาก็จะทำความสะอาดอยู่นะครับแต่ว่า เรายังหาน้ำยาที่มัน มาเอ่อ ละลายพวกคราบดินสิบปียี่สิบปีนี่ได้ยังหาไม่เจอนะครับ ถ้าใครมีก็ช่วยแนะนำหน่อยนะครับ ใครที่ลองใช้ตัวไหนเดี๋ยวจะลองใช้ดูครับ แต่ตอนนี้คราบดินคราบอะไรเนี่ยยังไม่ไม่นั่นนะ ยังคาอยู่นะครับแต่ว่าเรา เราไม่ได้ผ่าเครื่องนะเราก็แค่ทำท่อนบนนะครับแต่เรายกยกเครื่องลงเฉยๆนะครับ เห็นไหมครับพอเครื่องเริ่มเริ่มร้อนนะครับมันก็จะ เราก็ปิดโช้คปั๊บก็เดินเบาได้ปกติแล้วนะครับ ก็ต้องดูกันครับเพราะว่าเราตัวนี้มัน ไซส์สองร้อยก็อย่างว่านะครับของเทียม ของเกรดอย่างดีแค่นั้นเองไม่ใช่ของแท้นะ ก็มาดูอายุการใช้งานจะได้สักกี่กี่เดือนกี่ปีนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมากครับขอฝาก คลิปไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกันโอกาสหน้านะครับ ขอบคุณครับ